รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะต้นทุนชีวิตของคนเรานะคะ อาจจะมีไม่เท่ากันค่ะ แต่คุณค่าของคนเราก็ไม่ได้วัดกันที่ต้นทุนชีวิตนะคะ แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะ เธออาจจะเกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมค่ะ แต่ว่าเธอเลือกทำชีวิตของเธอให้มีคุณค่า ด้วยการใช้ความพยายามและความสามารถที่เธอมีนะคะ จนชีวิตของเธอประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ค่ะ จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวพบกับเธอได้ในช่วงหน้ากับ Hashtag Switch ค่ะ Hashtag Switch. Hashtag Switch. แขกรับเชิญของจ๋าวันนี้ค่ะ น้ำชาชีรนัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ โสมิกาแห่งเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นยังไงบ้างละครตอนนี้
ค่ะ
มีกระแสตอบกลับมายังไงบ้าง
ค่อนข้างเยอะนะคะ แบบว่าเหมือนชาพลิกบทบาทจากที่เคยเล่นบทอีกแบบ คือนี่คือตรงกันข้ามเลยอะค่ะ
นี่คือเป็นการตัดสินใจรับเล่นร้ายครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจอยู่นานไหมลูก
ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
โอ้ยนานมากจริงๆแม่คุณเอ้ย
พี่แอนโทรมา อยู่ก็โทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนไม่ได้คุยกันมานานมากช่วยเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็รับสายแล้วก็พี่แอนก็บอกว่า เออเนี่ยพี่มีละครเรื่องหนึ่งอ่าฮะอยากจะให้น้ำชาเล่น แต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นนางเอกนะ
แต่ว่า อืมอืม
เป็นนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาก็เลยแบบสนใจอยากลองเล่น พี่แอนเหมือนมานั่งคุยกับชาแล้วว่าน้ำชาแบบทำอะไร ต้องตัดริบบิ้น ตัดริบบิ้นในที่เนี้ยหมายถึงทำอะไรให้มันพีคทำให้สุด
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้ว แต่น้ำชาอยากทำงานด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น
อืม
ก็คือเอาให้สุดอะไรเงี้ยค่ะอย่างเล่นร้ายก็เอาให้สุดอะไรเงี้ยค่ะชาก็เลยแบบไปทำการบ้านมา
อืม อื ม เอากลับมาตอนเด็กๆกันบ้าง พี่ชอบชื่อน้ำชามากชอบที่มาของชื่อน้ำชา
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อชื่อชาม มีคุณอาชื่อ
ช้อนกับขวดค่ะ <laughs> ชามช้อนขวดแล้วก็แบบชามีน้องชายแท้ๆชื่อว่าน้ำซุปค่ะ
ชื่อ
ใช่ มาทั้งครัวเลยค่ะ
เราชอบชื่ออย่างนี้นะ แต่ตอนเด็กๆได้ข่าวว่าโดนล้อจนอยากเปลี่ยนชื่อมาก
อืมตอนเด็กๆเป็นหนึ่งในปมด้อยเลยอะค่ะแบบว่าคือเพื่อนเขาก็จะชื่อแบบชื่อเหมือนทั่วไปเงี้ย
เพื่อนจะเรียกว่า
น้ำเน่า
โอ้ยโถ
น้ำ น้ำฉี่อะไรอย่างเงี้ยชอบตั้งชื่อแบบใจร้ายอ่ะแล้วชาก็แบบเหมือนแบบคือรู้สึกว่าแบบโอ้ยอยากเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยอายอะไรอย่างเงี้ย
โถ น้ำชามีภาพลักษณ์ของความเป็นคุณหนูอยู่เบาๆเหมือนกันนะแต่ได้ข่าวว่าเด็กๆนี่ซนมาก
ชาเป็นคนค่อนข้างที่จะโลดโผนตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแบบโลดโผนในที่หมายถึงแบบทำทุกอย่างที่มัน extreme คือหลายคนไม่เชื่อว่าฉันลุยไม่สามารถที่จะถ่ายละครได้ไม่สามารถที่จะแบบออกกองหรือว่าแบบ
อืม อ่า ลุยไปกับงานลำบากลำบากคุณหนูที่เราคิดนั้นเคยเกือบตายมาหลายรอบมากคุณพระช่วย
ลุยหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ extreme ทำอะไร extreme
<laughs> จ้ะโดยการที่หนูจะโรยตัวลงมาจากชั้นสี่นะเด็ก
วิ่งออกมากลางถนนแบบว่าโหนบันไดลงมาจากชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโหนบันไดแบบคือแต่ก่อนอะเออชาจะอยู่เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่คุณแม่แบบสร้างไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะอยู่ชั้นบนแล้วข้างล่างก็คือเหมือนปล่อยให้คนเช่าอะไรเงี้ยค่ะทุกครั้งที่กลับมาจากโรงเรียนเงี้ยค่ะชาก็จะแบบต้องเดินขึ้นสี่ชั้นลงสี่ชั้นเป็นอย่างเงี้ยคือทำตลอดเวลา
อืมอืม อืม อ่า
แล้วแบบนึกสนุกทำกับน้ำซุปก็คือน้องชายอะนะเป็นแกนนำในการทำเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็กขี้เกียจเดินลง
น้ำซุป เออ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  เออเออ แกเดินลงเถอะ
เขาบันไดลงมาแล้วแบบเหมือนโรยตัวลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบไปถึงชั้นสองแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุ
อ่าอ่าอ่า นี่โรยมาแล้วสองชั้นเหรอ
สองชั้นค่ะ อุบัติเหตุแบบเหมือนพลิกตัวเข้าไปในด้านที่ไม่ใช่บันไดอะค่ะบ้านด้านที่มันเป็นหลุมแบบ
ด้านนอก โอ้
หลุมลงไปลึกๆอะค่ะเป็นด้านที่แบบมันไม่มีอะไรเกาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพลิกว้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเกาะอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าตกลงมาคือตอนนี้ชาอาจจะเป็นแบบคือพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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  อาจจะตายก็ได้นะ
พี่ที่เขาทำงานอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยพี่ที่บ้านก็แบบเหมือนช่วยเอาไว้โหคุณแม่แบบดุจนฉันร้องไห้ตีอะไรเงี้ยเพราะว่ามากไปกว่านั้นคือนำน้องทำด้วยนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อง ซนมากจริงๆอ่ะ
ซนมา
แต่พอโตขึ้นมากะว่าคงจะดีขึ้นมั้งไม่จ้ะนางขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก คืออะไรอะชา
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นแผลทุกวันนี้ก็คือต้องกบเล่นละครเล่นหนังก็ต้องเอารองพื้นกบล้มแบบคือมันเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากที่มันเป็นคันเล็กๆที่มันบึ้นๆเป็นแบบเป็นเนินทรายอะค่ะแล้วก็บรึ้นบรึ้นบรึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพตอนที่แบบมอเตอร์ไซค์
สูงสูงเด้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 งอ่าอ่า
drift ที่ติดพื้นออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่เข่าติดพื้น
เรากะจะทำแบบนั้นแล้วมันไม่ใช่ใช่มันไม่ใช่ก็คือมอเตอร์ไซค์ล้มทับแล้วไอ้ตรงท่อของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจ่ออยู่ที่น่องเรา
ในหัวเราเป็นแบบนั้น
แบบควันขึ้นแบบเนื้อไหม้ติดอยู่ที่แบบมอเตอร์ไซค์ที่ท่อมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
อืม เนื้อไหม้อะเนาะ เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในชีวิตก็คือเมื่อตอนมสองอยู่ดีๆอยากไปเรียนเมืองนอก
ใช่ค่ะ คือชาเนี่ยโดนแยกห้องกับเพื่อนสนิทคนนึงที่แบบอยู่ห้องเดียวกันมาตั้งแต่ประถมต้นๆนะคะแล้วก็สนิทกันมากเป็นแบบ
อืมอืม
best friend แล้วก็แบบอยู่ด้วยกันตลอด
อืมอืมอืม
แล้วก็พอมามสองเป็นครั้งแรกที่เราโดนแยกห้องกับเขา
อืม
เราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป friend forever อะไรทุกคนจะมีช่วงอะไรแบบนี
เออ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  มีมีมีมันต้องมีเธอ
้ เหมือนคุยกับเพื่อนคนอื่น รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับเพื่อนคนนี้
มันไม่ใช่อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดเด็กๆ ก็เลยบอกคุณแม่ว่าอยากไปเรียนเมืองนอก อยากแบบว่า
หนีละหนี
อยากหนี อยากหนีอะไรอย่างเงี้ยหนีปัญหา
นางอยากหนี
<laughs> ปรากฏไปปุ๊บปัญหาหนักกว่าเดิม โอ้โห
ไปที่ไหน
ไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะที่ที่เพิร์ธเป็นพี่ที่แบบไม่คิดว่าจะมีความเงียบได้ขนาดนี้ในชีวิตเป็นที่ที่เงียบที่สุดในโลกแล้วที่คุณแม่แบบให้ไปเรียนปัญหาหนักกว่าเดิมนะคะคือการที่เราแบบโอ้โหไม่ชินอะแบบ culture ของฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนแบบไม่เข้าใจ
อืม
เขาพูดอะไรมาเราก็ไม่ขำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยการที่แม่ย้ำแล้วว่าไปแล้วไปเลยโทรหาแม่ร้องไห้แบบทุกวันแบบว่า
เออเออเออ ถ้าไปแล้วเออ
homesick มากอยากกลับอยากกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ก็ต้องทำไม่รู้ไม่ชี้
แม่บางครั้งแบบอ๋อเดี๋ยวแม่โทรกลับนะลูกแล้วก็หายไปเลย
นางก็เลยตัดสินใจว่างั้นต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วยการปีนรั้วออกไป น้ำชาเคยปีนรั้วออกจากโรงเรียนเงี้ยเหรอ
เคยจะหนีจะไปจากโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยค่ะปีนึงออกมาแหออกไปเลยคือสิ่งที่เราเบื่อมากคือชอบเป็นคนติดอาหารที่แบบอร่อยอาหารเป็นคนชอบกินอาหารนะเห็นแกกิน
เออเออเออเข้าใจ
ก็กินอาหารอร่อยตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอาหารในโรงเรียนเป็นไง
อาหารเป็นเหมือนอาหารแบบอาหารโรงเรียนประจำอะไรเงี้ยข้าวก็แบบไม่ติดกันสักเม็ดเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่เอาละจะออกไปกินอาหารในเมืองคือโรงเรียนชาบอกก่อนว่าห่างจากเมืองมันสี่สิบนาที <laughs> ชาก็ตัดสินใจเข้าไปกินอาหารในเมืองไปซื้อแบบซูชิกินหรืออะไรอย่างเงี้ยไปคนเดียวเลยค่ะไม่ได้บอกใครเลย
ไอ้อะ ไป
<laughs> ไม่ได้บอกเพื่อนสักคนเขาโทรเข้ามาเป็นเหมือนแบบแม่บ้านที่ดูแลเด็กที่อยู่ในแบบหอพักประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเช็คทุกเย็นว่าแบบจะเรียกชื่อทุกชื่อแล้วก็ต้องแบบยกมือ
เออ ยกมือ
แล้วพอเขาเรียกชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะเงียบเขาก็เลยแบบตัดสินใจโทรมาโอ้โหโทรมันติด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 กันแบบไม่หยุดเลยอะค่ะจนชาต้องรับแล้วตอนนั้นอะชากำลังนั่งกินซูชิกำลังแบบ
เออ อย่างมีความสุข
เป็น moment ที่กำลังคีบตะเกียบเอาซูชิเข้าแบบเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่า ให้คนขายซูชิเนี่ยแหละพูดโทรศัพท์บอกว่าอยู่กับเราออกมาซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยออกมาซักผ้ามันจะมีห้อง laundry ห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบไกลออกไปจากแบบไอ้หอพักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดมา
ฉันบอก please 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 ได้โปรดนะได้โปรดนะเดี๋ยวไอ้แบบจ่ายตังค์ให้
นางจ้างเขาว่า
อ่ะเดี๋ยวให้แบบยี่สิบดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย
ให้เยอะด้วยนะ
เขาก็ทำหน้างงๆแล้วเขาอ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแล้วก็เขาก็ไม่เนียนอ่ะก็ด้วยความที่เขาไม่รู้เรื่องราวอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโดนแบบว่าทำโทษ
ทำโทษแค่ไหนเป็นเรื่องใหญ่เลยมะ
ตอนจับได้ ต้องทำความสะอาดสองอาทิตย์ทุกวันแล้วก็ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ที่แบบอารมณ์เหมือนบ้านพักคนชราเป็น charity service อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
เหมือนให้ไปดูแลอยู่คนชราโดยที่ห้ามเข้าโรงเรียนแบบสองอาทิตย์ก็คือในช่วงเวลาทำความสะอาดเราไม่ happy มากเหมือนตอนนั้นเราตกบันไดทำความสะอาดทีแล้วเราตกบันไดเราก็เริ่มเกิดความที่แบบ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปให้แม่ดู ถ่ายรูปรอยช้ำที่เข่าให้แม่ดู
เออเออ
บอกว่าแม่ดูสิชาแบบโดนแบบนี้อะไรเงี้ย
เออเออ
ชาอยู่ที่นี่ชาแบบโดนแบบนี้อะไรเงี้ยขี้ฟ้องมาก
เออเออเออ
มารยามากตอนอยู่เด็ก
เออเออเออ
จนแม่แบบเป็นห่วงด้วยความที่แม่แบบลูกก็ไม่อยู่อยู่ไกลดูแลเองก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงก็เลยแบบโทรหาแบบว่าคนดูแลที่นั่นนะคะที่หออะไรเงี้ยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอใช้งานลูกฉันแบบนี้ทำไมนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาเล่าให้ฟังว่าลูกเธอโกหกนี่นั่นโน่นนี่คือเป็นเรื่องแบบใหญ่โต
อืม เออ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 
เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่อะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรบ้าง คุณแม่ก็เลยไม่เข้าข้างเราอีกเลยค่ะ
ก็เลยต่อรองด้วยการให้คุณแม่โทรไปบอกที่โรงเรียนว่าขอให้ทำปลาให้ลูกฉันกินก็แล้วกันอย่างน้อย
อ๋อ ใช่ คือทำตัวแบบว่าทำตัวยากมากอะคือแบบ
ทำตัวยากมาก
ทำตัวยากแบบว่าเยอะเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไม่มีอะไรที่เรากินได้เลยที่เนี่ยเพราะฉะนั้นขอกินปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอกินปลาทุกวันอืมแล้วก็บอกว่าเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็นแบบคนไม่กินเนื้ออะไรแบบเนี้ยซึ่งกิน
ขอกินปลา เออเออเออ ตกลงว่าอยู่ที่ออสเตรเลียนั่นกี่ปีหรอ
อยู่ประมาณห้าปีค่ะห้าปี
มันให้อะไรเราบ้างเมื่อเรากลับมา
โตแบบหน้ามือหลังมือเลยค่ะโตขึ้น ทำอะไรเองเป็นทุกอย่าง
มีระเบียบวินัย
independent มากอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกวันเนี้ยยังเป็นอยู่ก็คือแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองคือไม่พึ่งไม่ให้ใครช่วยเหลือไม่อะไรเลยคือแบบทำทุกอย่างเอง
อ่า อืม
อยู่ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงจากเด็กโรงเรียนประจำที่แสบขนาดนี้ จะเข้ามาทำงานในวงการแบบหนักหนาได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับน้ำชาต่อแต่ตอนนี้ค่ะเราเห็นว่ามีน้องหมาอยู่สองตัวน้ำแข็งกับน้ำเปล่างั้นพี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ค่ะแชมพูสุนัขเชนการ์ดนะคะสำหรับสุนัขเล็กกลางใหญ่ที่รักคุณไม่เคยน้อยลงเลยค่ะซึ่งเชนการ์ดเนี่ยนะคะปกป้องแล้วก็กำจัดเห็บหมัดค่ะได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญนะคะยังคงความอ่อนโยนแล้วก็มีหลากหลายสูตรด้วยค่ะช่วยดูแลสุนัขได้ทุกพันธุ์เลยค่ะอ่าอันนี้ฝากให้น้องทั้งสองนะคะ
ขอบคุณคะ
เดี๋ยว่ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับน้ำชากันต่อค่ะ
Hashtag switch Hashtag switch.
เอาละค่ะกลับมาคุยกับน้ำชากันต่อหลังจากที่กลับมาจากเรียนที่ออสเตรเลียแล้วเข้าวงการได้ไงน้ำชา
เข้ามาโดยการที่เหมือนเราเรียนร้องเพลงมาค่ะก็จบในสาขาแบบ
ค่ะ
Music Theater มาก็คือพวกละครเวทีพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ชาก็เลยชอบการร้องเพลงมากแล้วก็เพื่อนของคุณแม่เนี่ยค่ะ
อืม อืม
สนิทกับพี่นิ่มสีฟ้าเคยเจอพี่นิ่มทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบเหมือนขอเขาว่าชาขอส่งแบบ demo ให้ฟังได้ไหมชาก็เลยอัด
อ่า
demo ตั้งใจอัด demo แล้วก็ส่งให้พี่นิ่มพี่นิ่มเขาก็เลยแบบเออเสียงดูมีเอกลักษณ์ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
สนใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยให้ชาเข้าไป casting
อืม
ในในตึกแกรมมี่คือแกรมมี่แต่ก่อนจะมีการแบบ
ค่ะ
casting ทุกปีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรับศิลปินเข้ามาแบบปีละห้าสิบ
ค่ะ อืมอืม
คนชาก็เข้าไปแล้วก็โอ้โหนั้นคนเยอะต่อแถวแบบชาว่าเกือบร้อยอะค่ะ
ก็ไปต่อกับเขาด้วย
ก็ไปต่อแล้วก็แบบก็เข้า casting
อือฮึ
ตอนนั้นแบบแต่งตัวแบบคือย้อนกลับไปดูแล้วแบบแต่งตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบผูกจุกตรงนี้เป็นแบบใส่เสื้อยืดแล้วก็แบบกางเกงขาเดฟรองเท้าแบบ Converse สีชมพูสะท้อนแสงแล้วก็แบบมีเป้ที่เป็นรูปหมีเกาะหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปแล้วก็แบบได้ร้องเพลงได้อ่าเหมือนแสดงความสามารถต่างๆก็เลยเริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ
คุณพระ อืมทีนี้พอมาออกเพลงคุณพระช่วยมันเป็นเพลงที่ดังมากอะมากรักแท้ยังไง
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี ที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่าย
เป็นเพลงที่แต่งโดยพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะคะ
พี่ดีอ่า
ก็คือเหมือนพี่ดี้เขาก็มาช่วยช่วยทำอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ชาร้องอ่ะชาไม่เข้าใจคำว่าตับไตไส้พุง
อืมอืม
ชาไม่เข้าใจเลยแล้วชาแบบชาก็เหมือนอารมณ์บอกพี่นิ่มจะใช้คำนี้เลยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะชาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแปลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกไม่เดี๋ยวรอดูละกันว่าแบบมันจะเป็นแบบฮอตฮิตอันต่อไป
เหรอคะ อ่า ทีนี้เชื่อว่าชื่อเสียงมันก็คงต้องมาพร้อมกับข่าวพอเจอสิ่งเหล่านี้เข้ามาน้ำชามีวิธีจัดการกับมันยังไงนอยมะ
จริงๆอ่ะคนที่นอยน่าจะเป็นคุณแม่มากกว่า <laughs> เขาจะห่วงเรื่อง image เราเรื่องแบบคนจะมองเราเป็นยังไง
อืม อืม
มากซึ่งชาในทางกลับกันคือแบบ
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลย
เออเอาสิ
<laughs> แต่คุณแม่เขาก็เชื่อในตัวเราตลอดว่าแบบมันเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็จะมีบางเรื่องที่แบบเราไม่ทำบางเรื่องก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> เรามันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวและอยู่กับมันได้จากที่ร้องเพลงร้องเพลงก็มาเล่นละครเรื่องแรกที่เข้ามาทำงานกับช่องสามคือพิมมาลา
เป็นละครของพี่ปิ่นนะคะได้ได้เข้ามาเล่นพี่ปิ่นบอกว่าเอออยากให้ชามาเล่นมากเลยบทเนี้ยเออเป็นบทที่แบบน่าสนใจแล้วก็อยากให้ลองเล่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นบทเรียบร้อยเรียบร้อยได้เจอหลายๆคนที่แบบที่เก่งๆ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นถามว่าระหว่างนักแสดงกับนักร้องจริงน้ำชาชอบอะไรมากกว่ากัน
ชาชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนเราเกิดมากับอะไรที่อยู่ในเสียงเพลงตลอดก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องดนตรีอะค่ะ
อืม แล้วเราจะได้ฟังเพลงจากน้ำชาอีกบ้างไหมคะ
เรียกว่าอะไรอะคะเหมือนพยายามทำอยู่ไม่เคยหยุดนะคะแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจเรื่องเพลงนะตอนนี้มันยากมันไม่เหมือน
อืม อ่าอ่า เข้าใจมันยากมันยาก
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบเราก็พยายามนะคะอืม
ใช่ อยู่เฉยๆก่อน
ใช่ค่ะก็เลยในระหว่างที่แบบทำเพลงเนี่ยก็มีงานหยิบยื่นที่ที่มีผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเข้ามาตลอดแบบในเรื่องการแสดงในเรื่องแบบ
อือหือ อืม
อื่นๆแล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบก่อนหน้านี้ตัวเองไม่มีไม่มีเวลาทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเช่นแบรนด์เสื้อผ้าตอนนี้ออกมาสวยมากยังไงถึงยังไงถึงได้มาจับในในส่วนของการทำเสื้อผ้าแบบนี้
ขอบคุณค่ะ ชาเรียนดีไซน์มาค่ะแต่ว่าเป็น
อืม
graphic
อือหืออืม
design ใช่ก็จริงๆมันเอามาปรับใช้ได้ได้จริงๆอะค่ะเหมือนเหมือนเราได้รู้คือขั้นตอนการดีไซน์ก็คือเหมือนแบบเริ่มจาก
ค่ะ
inspire research เอามา develop พัฒนาจนออกมาเป็น final product
มา
อะไรแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าทำทุกอย่างเป็นสาว hyper ตัวจริงเนาะบอกคุณแม่เพราะประกาศกับคุณแม่ไปแล้วว่าจะไม่ขอเงินคุณแม่แล้ว ตอนแรกแม่ว่าไงแม่เชื่อไหม
ดีค่ะคุณแม่บอกดี
ฉันรอมานานแล้วแม่บอก
คุณแม่บอกว่าดีค่ะเพราะว่า
ก็ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองโดยกระทั่งแม้กระทั่งค่าเรียนที่
อืม อืม
มหาลัย
อืม
ชาเป็นคนบอกคุณแม่เองว่าไม่ต้องจ่ายค่าเรียนให้ชาแล้วชาจะจ่ายเองรถก็ซื้อเองผ่อนเองทำทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าแม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นี่ไง ตอนนี้ก็เรียกว่าดูแลตัวเอง เฮ้ย เท่าที่พี่ฟังนี่ไม่ได้เป็นคุณหนูอย่างที่หลายๆคนมองจริงๆนะ คือชาสู้มาทำทุกอย่างเอง ดูแลตัวเอง แสบเองทุกอย่าง
สร้างปัญหาเอง
สร้างปัญหาเองแก้ปัญหาเองคุณ แต่ว่าก็จะมีคุณแม่คอยดูอยู่ เรียกว่าต้องมีกติกาต่างๆกันอยู่เยอะพอสมควร แม่เป็นผู้คุมกฎเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้ดูแลเรื่องแบบเงิน
อืม
แต่เรื่องความแบบเรียกว่าอะไรความเป็นอยู่หรือว่า
ความรัก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ภายใต้คุณแม่อยู่ เวลาที่เราแบบเลิกกับใครคนหนึ่งคุณแม่เขาไม่ชอบเพราะเขารู้ว่าอีกหน่อยก็จะมีคนใหม่เข้ามาอีกคุณแม่เขาจะดูแลเขาค่อนข้าง
อืมอืม อืม
conservative เรื่องเนี้ย
อืม
ว่าแบบเราเป็นผู้หญิงคือต้องดูแลชื่อเสียงตัวเองด้วย
อืม อีกเรื่องที่คุณแม่ห่วงมากคือเรื่องแต่งตัว คือไม่ชอบให้แต่งตัวแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะคุณแม่เขาไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าถ้าเดินลงมาแล้วไม่ถูกชุดไม่ถูกใจแม่ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ค่ะคุณแม่เขาจะมีมุมแบบคือฉันเดินลงมากำลังรีบออกไปเพราะว่า late แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเดินลงมาจากบันไดปุ๊บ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 แล้วแม่ก็จะแบบไปเปลี่ยนชุด
แล้วเราทำไง
<laughs> สักก็ไม่เห็นโป๊เลยเขาบอกว่าไม่ฉันไม่ให้เราจากบ้านถ้าเธอใส่ชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องขึ้นกลับไปเปลี่ยน
ทีนี้ถ้ามีคุณแม่บางท่านที่กำลังมีลูกสาวในวัยตอนเด็กๆแล้วแสบมาก มีเรื่องตลอดเวลาหรือแบบทำให้เขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะลูกคนนี้จะไปทางไหนยังไง น้ำชามีคำแนะนำมาว่าจริงๆแล้วเด็กที่เป็นแบบเหมือนเราเนี่ยควรจะคุยกับเขายังไง
เด็กดื้อๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออเด็กดื้อ
ถ้าจะบอกว่าจริงๆในในแง่มุมที่ชาเคยรู้สึกมานะคะเหมือนอยู่ๆชาก็คิดได้เองอะค่ะ
ๆอืม
ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำคือถึงแม้ว่าชาจะดูดื้อหรือเถียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ชาไม่เคยไม่ทำตามคุณแม่นะคะคุณแม่มองออกเสมออะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องแปลกมากชาก็เลยเหมือนเชื่อใจคุณแม่มากแล้วก็แบบเออถึงแม้ว่าแม่เขาจะเห็นว่าเราแบบดูโต้แย้งกับเขาอะแต่ทุกครั้งคือเราไม่เคยไม่ทำตาม
อืมอืม อืม นี่ไง
อืมค่ะ
เรียกว่าน่ารักตรงนี้ น้ำชาเวลามีความทุกข์จัดการกับความทุกข์ยังไง
ชาชอบไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ ชอบแบบไปเองเลยไปคนเดียวคือชอบไปปฏิบัติธรรมแล้วก็หาความสงบที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเพื่อที่จะมาตั้งสติแล้วกลับไปทำงานอีกรอบ
การปฏิบัติทำให้อะไรกับเราบ้าง
สติเลยอะค่ะล้วนๆเหมือนทำให้เราเป็นคนที่ที่มีสติแล้วก็ ควบคุมตัวเอง
อืม
ได้พออยู่นอกจากการปฏิบัติธรรมมานานๆนะฉันจะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้
อืมอืม
ในเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตที่แบบบางทีมาปรับเปลี่ยนมุมมอง
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนทำให้เรากลับไป refresh ตัวเองอะค่ะ
อ่า แล้วก็ reset ตัวเองเอาออกมาใหม่
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าอย่างนั้นพี่ถามถึงความสุขของน้ำชาในวันนี้
มีความสุขที่ได้ทำทุกอย่างที่อยากจะทำเป็นความรู้สึกโชคดีกับชีวิตมากแล้วก็คือรู้สึกดีกับทุกๆเรื่องอะค่ะที่ได้ทำ
เรียกว่าตัดสินใจว่าจะทำอะไรแล้ว
อืม
ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วทุกอย่างก็เป็นความสุขของเราด้วย วันนี้ขอบคุณน้ำชามากนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปอาพี่ขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสนะคะ ความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณ เอาไปใส่น้ำชาเป็นชานม
ขอบคุณมากค่ะข
นะคะ วันนี้ขอบคุณน้ำชามากที่มาคุยกันนะคะ
อบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะ มันร้อนเหลือเกินคุณ มันร้อนมากปีนี้ก็เลยคิดว่าอย่างน้อยนะ ลองทำเป็นแบบว่าเครื่องดื่มอะไรที่มันแบบสดชื่นขึ้นมานิดนึงค่ะ วันนี้เราก็เลยมี Brazilian Lemonade มา ก็คือน้ำมะนาวนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นน้ำมะนาวแบบ Brazilian ก็คือจะมีความหวานมันข้นๆเพิ่มเข้ามา ในน้ำมะนาวของเราเนี่ยเราก็จะใช้นมข้นหวานตราพาเลสค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานมันนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ การที่เราจะได้น้ำจากมะนาวนวดนวดไปเยอะๆ เพื่อให้แบบน้ำมัน release ออกมาจากผิวแล้วก็เนื้อของมะนาว แต่เดี๋ยวเราจะปั่น เราจะปั่นทั้งเนื้อเลย แต่ว่าจ๋าอาจจะขออนุญาตปอกเปลือกมันออกนะ เพราะว่าเปลือกสีเขียวๆมันก็หอมดีอะแต่ว่าถ้าเราปั่นไปทั้งลูกเลยที่ไม่ปอกเปลือกมันจะมีส่วนสีขาวๆที่เรียกว่าไรม์ตรงนั้นนะมันจะทำให้ขม ทีนี้เราก็จะฝานไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ในช่วงนี้เราก็จะเอาเขาคลุกกับน้ำตาลไว้หน่อย ใส่น้ำตาลไปก่อน ทีนี้เราก็จะ เอาน้ำแข็งใส่นิดหนึ่งนะ เรียบร้อยค่ะ Brazilian Lemonade คุณผู้ชมคะหลายๆคนนะคะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็อาจจะเกิดความวางใจในความสุขมากจนเกินไปค่ะแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะเขาบอกเราว่าเราต้องมีสติค่ะแล้วก็ทำทุกๆวันให้ดีขึ้นให้ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะวันนี้ค่ะเวลาของ Hashtag Switch หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลาใหม่ สิบโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สรุปก็คือทุกวันนี้ก็เป็นแผลเป็น
ใช่ค่ะคือหาทุกหมอที่แบบคิดว่ามีชื่อเสียง search ในเน็ตแบบพันทิปแบบหมอคนไหนรักษาแผลเป็นนี่นั่นคือไปหมดเลยอะค่ะแต่ถ้าใครรักษาได้ตอนนี้ถ้าอยู่อยู่ติดต่อมานะคะ
ทุกอย่าง รบกวนบอกด้วยนะคะเบอร์จะขึ้นข้างล่างนี้นะคะขอ เอส เอ็ม เอสมาด้วย
ใช่ คุณแม่เนี่ยกับชานิสัยเหมือนกันแบบก๊อปกันออกมาเลยอะค่ะคือเราจะคุยกันเหมือนเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่ใช่แบบโอ้ยเฮ้ยแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
เป๊ะ อืมอืม ไม่ใช่ไม่ได้เฮ้ยแม่นะไม่ได้
ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ก็ตีกันตลอดเหมือนกันทะเลาะกัน
เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะใช่
Hashtag switch.